สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะรับชมคลิปผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญนะครับ โอเค ก็เป็นเว็บขุดเหรียญ ETH ฟรีนะครับ นี่นะครับ Ethereum นะครับ ก็สมัครครั้งแรกฟรีกำลังขุดอยู่ที่หนึ่ง จี เอช ทับ เอส นะครับ ให้กำลังขุดมาฟรีหนึ่ง จี เอช ทับ เอส นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ ก็วิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าทดลองตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านของเรา อันนี้จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ติ๊กถูกตรงนี้กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ผมได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ โอเค พอเข้าสู่ระบบมานะครับ ก็จะเจออยู่หน้านี้นะครับ หน้าแผงควบคุมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ bitcoin นะครับ ก็อันนี้จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนเหมือนกันนะครับ Litecoin นะครับ Dash นะครับ แล้วก็ มีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขุดฟรีนะครับ นี่นะครับ Ethereum นะครับ ก็ฟรีกำลังขุดอยู่ที่หนึ่ง เอ็ม เอช ทับ เอส นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ขุดไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อนะครับ ซื้อกำลังขุดนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ เพราะสายฟรีเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีจะถอนได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำนะครับ ตรงนี้ ก็ให้เพื่อนๆมากดรับตรงนี้ไว้ด้วยกันนะครับ ก็มารับเป็นน่าจะได้เป็นของ LTC นะครับ ก็รับได้ทุกๆสามชั่วโมงนะครับ ก็โบนัสถัดไปของคุณจะใช้งานได้อีกสามชั่วโมงอย่างนี้นะครับ โอเค วิธีการกดรับนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าเรียกร้องตอนนี้นะครับ ก็จะเด้งมางี้ผมก็จะได้มาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซาโตชิ LTC นะครับ โอเค ประมาณนี้พอครบสามชั่วโมงเรามากดรับใหม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ มาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีจะถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นระบบเกี่ยวกับการฝากกับการถอนนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการฝากการถอนนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ถ้าเราขุด บี ที ซี อยู่นะครับ โอเค ถ้าเราขุดเป็น Ethereum นะครับ โอเค Ethereum นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็เขาจะคิดเป็นดอลลาร์นะครับ เว็บนี้ โอเค ก็ให้เพื่อนๆมาเพิ่มที่อยู่กระเป๋าของ Ethereum ใส่มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ วิธีการชำระเงินนะครับ ก็จะเป็น Ethereum นะครับ โอเค Ethereum ETH นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค ที่อยู่ตรงนี้ก็ใช้เป็น Faucet Pay ก็ใน Faucet Pay มันจะเป็นของ MetaMask นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนมี MetaMask ของ Faucet Pay ก็ก๊อปมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติให้เพื่อนๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะก๊อปเป็นของ Bitcoin ไปแทนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาใส่ตรงนี้ รหัสพินตรงนี้นะครับ ก็คือรหัสผ่านของเราที่สมัครเข้ามานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ก็คือเป็นรหัสผ่านที่เราสมัครเข้ามาทีแรกเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นของ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นของ Bitkub นะครับ เอาลิงก์กระเป๋าของ Bitkub มาใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในกระเป๋า Bitkub นะครับ ว่าวิธีการเอาเหรียญไปเอาลิงก์กระเป๋าของเหรียญ ETH มาใส่ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน Bitkub เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาในกระเป๋า Bitkub แล้วนะครับ ก็จะอยู่หน้านี้วิธีการเอาเหรียญลิงก์กระเป๋านะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาตรงที่คำว่าเป็นรูปกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ ถ้าทำในมือถือก็จะง่ายหน่อยนะครับ แล้วให้กดมาที่กระเป๋าของฉันนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็เราจะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้ากระเป๋าเงินของเรา กระเป๋าเก็บเหรียญของเรานะครับ ก็ให้เราเลื่อนหา โอเคนี่นะครับ Ethereum ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นอย่างผมก็ได้นะครับ เขาไม่ได้จำกัดนะครับ ว่าให้ถอนเข้ากระเป๋าอะไรนะครับ นี่นะครับ ลิงก์กระเป๋าของ Ethereum นะครับ ให้เพื่อนๆกด Copy อย่างนี้ก็ได้ หรือกดคัดลอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ อย่างนี้ โอเค พอเสร็จปุ๊บเราก็ตรวจทานให้ดีนะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดเพิ่มที่อยู่เข้าไปเลยนะครับ โอเค รหัสพินตรงนี้นะครับ ก็ให้เราตั้งรหัสพิน ลองตั้งรหัสพินขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองตั้งรหัสพินขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ โอเค อย่างนี้ โอเค แล้วกดเปลี่ยนรหัสนะครับ โอเค อัปเดตตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ลองมาใส่ใหม่นะครับ โอเค อย่างนี้แล้วกดเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้เพิ่มเป็นที่อยู่ของ Ethereum เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆจำรหัสไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็มาใส่รหัสผ่านใหม่ตรงนี้ ก็จะเป็นสี่ตัวนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไป อันต่อไปก็จะเป็นประวัตินะครับ ประวัติตรงนี้ ก็เป็นประวัติการถอนของเรานะครับ ผมก็ยังไม่ได้ถอน ผมก็เพิ่งสมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาพิสูจน์ไปพร้อมกันนะครับ ว่าสายฟรีถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็จะเป็นขุดออฟไลน์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆสมัครมาแล้วเพื่อนๆก็ปล่อยทิ้งได้เลยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการ setting ก็คือตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็คือตั้งค่ากระเป๋าที่เก็บเหรียญของเราแบบเมื่อกี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นข่าวสารของเว็บเขานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ คำถามที่พบบ่อย เพื่อนๆติดขัดตรงไหน เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูตรงนี้ได้นะครับ โอเค อย่างเขาบอกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูศึกษากันดูได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรายงาน ตรงนี้ความคิดเห็นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนโทนได้นะครับ เป็นโทนดำหรือโทนขาวอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปแผงควบคุม อ่า ถ้าเราจะถอนก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็น Ethereum นะครับ โอเค เลือกเป็นลิงก์กระเป๋าอันนี้นะครับ ก็ค่าธรรมเนียมนะครับ เขาบอกค่าธรรมเนียมรวดเร็วอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ ถอนขั้นต่ำอยู่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ของเว็บนี้ โอเค เราลองมากดที่แปลงตรงนี้นะครับ คือแปลงจะแปลงได้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี เท่านั้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินหลักของเรานะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตเว็บนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ